ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าหกห้าห้าจอดที่ร้านไหนจะเฮงร้านนั้นครับเพราะว่าวันนี้ผมจะลงหนองหาน การลงหนองหานนี่ก็ลงหลายรอบแล้วแหละแต่เมื่อนี้ไอ้จู้ ลูกชายของคุณพ่อเสงี่ยมหอมไกรราช เป็นผอ.เทคนิคสกลนครที่สร้างเทคนิคสกลนครทุกมือนี่เพราะว่าคุณพ่อเสงี่ยมเนี่ยแหละผมได้ทุนการศึกษานะเพื่อนไหนผมนับถือเพื่อนเป็นไอดอลของผมได้นะวันนี้ก็เลยชวนไอ้จู้ลงไปเบิ่งนกอยู่หนองหาน ขึ้นแต่ผู้หลายมันก็เมื่อยไหมเนาะก็ลงน้ำเนี่ยไหมเนาะอันนี้ต้องมาเอาอาหารนี่นี่นี่อาหารนี่หันมาเบิ่งท่านผู้ชมนี่ตำแซ่บต้องร้านที่เดียวในดวงใจ ต๊อกแต๊กนี่นะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ลูกศิษย์เทคนิคสกลนคร เขาก็เลยวันนี้วันนี้มามามาเอาปลาท่านผู้ชมมาเบิ่งปลานี่นี่นี่ นี่ปลานี่โอ้ยสุดแซ่บที่สุดในสามโลแล้วก็ไก่แล้วก็วันนี้นะผมเอาตำบักถั่วตำบักถั่วเนื่องจากว่าผมเป็นคนหน้าตาดีก็เลยไม่กินเผ็ด <laughs> คนหน้าตาดีดีผมค่อยกินเผ็ดได้อันพวกกินเผ็ดเผ็ดนะถ้าเบิ่งเด้อพวกนี้ที่เท่าไวโดยเฉพาะผู้ชายนะหมดสมรรถภาพทางเพศไวสูงระวังนี่มีทุกอันทุกแนวผมมาคนแรกเลยวันนี้นะอร่อยมากนี่ปลาเผาปลาเผาใกล้จะหมดแล้วได้ แล้วก็มีลาบมีต้มทางโน้น เอ้ยว่าวไปน้ำลายแตกโคก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงอยู่ดอนสวรรค์ แล้วก็จะเลาะไปถ่ายรูปนกผมอาจจะได้นกแปลกๆแล้วก็ให้จุ้ยไป นักดนตรีไปถ่ายรูปน้ำถ้าอารมณ์ศิลปินเกิดขึ้นกะจะให้เพื่อน ดีดบรรเลงเพลงอยู่กลางหนองหานเลยวันนี้เป็นคนแรกในโลกผมไม่อยากเป็นลูกน้องไปได้ผมอยากเป็นหัวหน้าได้ผมไม่อยากเป็นหัวหลัง you see <laughs>
ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิต ดังเนรมิตจากเทพเบื้องบน
เขาว่าว่ามาสกลนะบ่กินอันมะกอกอันอาหารตามฤดูกาลนะมาบ่ถึงเด้อค่ะเด้อต้องกินตำหมักถั่วตำหมักหุ่งตำหมักสังกะยาต้องใส่มะกอก
ของผมนั้นมันสี
แต่บ่แม่นมะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกนะจ๊ะ
อยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล หนองหานภูพานสำราญดังต้องมน ทวยเทพจงดลหน้ามนยอมใจสี
ไม่ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็น นักร้องที่ดังที่สุดในสกลนคร คือร้องเพลงไป แล้วก็ปิ้งไก่ไปเพ้อว่าได้ได้ไก่แฮมได้ ผมเอาไก่หนึ่งตัว โอ๊ยหนึ่งตัวเลยวันนี้หนึ่งตัวถูกแล้วสิไปกินหนองหานเด้อนี่อ่านี่หันมาดู เอ๊ะพงโตกับอัน ไอ้ยิปซีเนี่ยหน้าตาคือกันเนาะผมเป็นพี่น้องกับบอยิปซีที่ดงมาไฟที่ดริปกาแฟนะ มันคือหอมเหรอ
มีเบิดกับสมุนไพร
แม่นหยังแน่ใส่นี่นะบ่แม่นใส่
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมครับ
โอ้ แม้แต่ถ่านนี่ก็เป็นถ่านพิเศษแม่นบ่
ครับผม
ต้องสั่งแล้วก็มีการปลุกเสกเพราะเราอะ <laughs> แซ่บแซ่บไก่นี่แซ่บครับ
ครับ
วันนี้มาร้านตอกแตกเห็นดอกจำปางามก็เลยบอกพงว่าขอสามกิ่งเด้อสิไปปลูกใส่ดอนสวรรค์เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต บัดหาตายไปแล้วกับคนที่ได้เด็ดดอกไม้ผมนี่แหละกับไอ้จู้กับจุ้ยวาดอักษรนี่แหละ
นำไปเบิ้ง
เอ่อส่วนพงก็เป็นเจ้าของ
ครับผม
ก็จะได้มีความเจริญหอมหวนชื่นบานค้าขายดีกำไรวันละบ่ต้องเอาหลายดอกเนาะเอาสักมื้อละว่างห้าหกหมื่นก็พอเนาะโอเคขอบคุณมาก คิดอะไรไม่ออก บอกต๊อกแตกส้มตำพงไก่ย่างทางโค้งกศนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืม ดอกไม้จะงามก็ต้องเฮ็ดให้บ้านเฮาเนาะอย่าไปเฮ็ดให้บ้านอื่นหลายโอเค